ขณะนี้ผมมาถึงที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีที่ไร่ดินทองแห่งนี้นะครับ จะมามอบเรื่องของเงินประกันรายได้นะครับตามโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกร ซึ่งขณะนี้นะครับมีผู้คนชาวจังหวัดพิษณุโลกมาต้อนรับท่านนายกจำนวนมากครับ
ค่ะทั้งหมดจำนวน30 เยาวชน
นายกสู้สู้ พี่วันนี้มาทำอะไรครับ
ค่ะมาประกันรายได้เกษตรกรค่ะ
เป็นโชคดีของเกษตรกรครับ
นายกเขาเปิดโอกาสให้กับเกษตรกรนะคะ
อยากให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่านี้
อยากได้รับการแก้ปัญหาจริงๆ
วันนี้ได้อะไรนอกจากสตังค์แล้ว
ก็ได้ความภูมิใจด้วยครับ
ความภูมิใจครับภูมิใจอะไรที่สุด
ที่นายกมอบให้ครับ
อยากได้สตังค์ถึงมาเนี่ย
อยากได้สตังค์คุณลุงได้เงินหรือยัง
ยังครับเนี่ยกำลังจะเบิกต่อหน้านายกเนี่ยครับ
กำลังจะเบิกต่อหน้านายกเลย
เชื่อมั่นในนายก AbhisitOrg ค่ะโครงการเขาดี
มีรอยยิ้มบ้างหรือยังคุณลุง
ก็มีครับ
ไหนลองยิ้มให้ดูสิ
เต็มใจมาค่ะเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองไงคะ เพื่อความโปร่งใสของทุกขั้นตอนที่การทำ
โอ้ไอโปร่งใสนี่กลัวอะไรอยู่
ก็กลัวแบบว่าเกษตรกรที่ไม่ได้เป็นเกษตรกรมาแอบอ้างไงคะ
แล้วนี่ตัวจริงไหมเนี่ย
ตัวจริงค่ะ
เสียงจริงด้วยค่ะ
ถ้าเสียงจริงต้องยิ้มสวยๆ และนี่คือเกษตรกรครับของชาวจังหวัดพิษณุโลกครับที่กำลังรอมาทำสัญญาด้วยความเชื่อมั่นในแนวนโยบายโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรถ้าไม่เชื่อลองฟังเสียงเขาครับว่าเขาตอบรับกับโครงการนี้ว่าอย่างไร เสียงการตอบรับท่านนายกรัฐมนตรีที่กำลังมาพบปะกับพี่น้องประชาชนนะครับดังอื้อไปหมดเลยฮะทั้งนายกสู้สู้ทั้งบอกว่ายินดีกับนายกด้วยแล้วเดี๋ยวภารกิจสำคัญต่อมานะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะได้มาสู่เต็นท์ของธกสนะครับซึ่งจัดเตรียมไว้สำหรับการทำสัญญาโครงการประกันรายได้กับเกษตรกรนะครับซึ่งวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะเป็นสักขีพยานในการทำสัญญาร่วมกันระหว่างเกษตรกรที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการ ประกันรายได้กับเกษตรกรนะครับกับทางธกส รวมถึงหลังจากนั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะได้มีโอกาสสื่อสารกับพี่น้องทั่วประเทศนะครับผ่านการถ่ายทอดสดนะครับตามจุดต่างๆที่จะตอบทุกคำถามกับพี่น้องเกษตรกรที่มีความคลางแคลงใจกับนโยบายเรื่องของการประกันรายได้ครับ หลังจากที่ท่านนายกได้พูดคุยสื่อสารกับพี่น้องหลายภูมิภาคในทั่วประเทศแล้วนะครับหลังจากนั้นท่านนายกจะมาเป็นสักขีพยานในการมอบเงินประกันรายได้ที่มีชาวบ้านเกษตรกรนะครับขอใช้สิทธิประกันรายได้ที่บริเวณธนาคารธกสเคลื่อนที่อยู่ในขณะนี้นะครับมารับเงินสดๆตรงๆมาดูรอยยิ้มของเกษตรกรมาสัมผัสความรู้สึกของเกษตรกรจริงๆนะครับว่าทำโครงการนี้แล้วเกษตรกรได้ประโยชน์ได้มรรคผลอะไรจากการดำเนินโครงการเหล่านี้ครับเดี๋ยวเราไปติดตามท่านนายกต่อเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านนายกครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์สำคัญนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะเป็นสักขีพยานในการมอบเงินประกันครับที่เกษตรกรเขาจะได้ใช้สิทธิ์ตามโครงการประกันรายได้นะครับซึ่งวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะเป็นสักขีพยานที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเคลื่อนที่นะครับหรือรถธกส.เคลื่อนที่ในขณะนี้ครับ ปรากฏว่าผู้คนห้อมล้อมกันมากเลยครับเพราะว่าตื่นเต้นที่จะได้รับเงินสดๆจากโครงการประกันรายได้นี้แหละครับ เป็นภาพแห่งความสุขนะฮะมีทั้งรอยยิ้มทั้งผู้คิดค้นนโยบายและผู้ดำเนินนโยบายนะฮะรวมทั้งผู้รับ ผลจากนโยบายดังกล่าวนี้นะฮะ เงินมาจากไหนเนี่ย
เนี่ยเงินที่เบิกมานี่แหละ
เบิกมาเลย
ครับ
ได้กี่หมื่นเนี่ย
23,000
โอ้ได้ยิ้มให้ดูหน่อยสิ <laughs> ดูให้เห็นเป็นขวัญตาหน่อยสิ
ได้ครับนี่ครับ
โอ้
ได้เงินจริงครับ
ถ้างั้นถ้าเกษตรกรหลายคนที่เขายังไม่ค่อยเชื่อมั่นยังรู้สึกว่าลังเลกับโครงการนี้จะบอกเขายังไง
ก็ให้เขาดูจากทีวีได้เลยครับวันนี้
ภารกิจสุดท้ายของท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับปัจจุบันตอนนี้มาที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับมามอบนโยบายเรื่องของการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับที่จังหวัดพิจิตรสร้างความเชื่อมั่นให้เกษตรกรได้เห็นว่าเรื่องของการประกันรายได้นั้นเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรจริงๆครับเดี๋ยวไปตามดูท่านนายกกันเลยครับ
ทำให้พวกเราซึ้งกัน
ทำให้เกษตรกรเนี่ย มีความรู้มากขึ้นแล้วก็
ยังคุยกับท่านเฉลิมพลอยู่
21 โครงการจะขอรับการสนับสนุน คงเหลือ 3,000
ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านยาวนาน กลัวว่าพี่น้องประชาชนจะตกงานกันเป็นจำนวนมาก แล้วก็กลัวว่าความวุ่นวายในทางการเมืองผสมกับวิกฤตเศรษฐกิจ จะทำให้บ้านเมืองของเรานั้นไม่สามารถที่จะเดินไปในทางไหนได้ และพี่น้องประชาชนก็ จะได้รับความเดือดร้อน ครับ ที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้ว
ที่
ก็คือรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์นะครับที่นะครับในการ
สาวงามพิจิตรหน้าพิชวนมอง ให้หนุ่มวังทองหลงมองสาวเมือง พิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิดอยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตรอยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง